สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป EP สุดท้ายนะครับของการไปเที่ยวยังทริปของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเส้นทางนะครับในการเดินทางขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ จากจุดหน้าทางเข้าจุดที่1นะครับ เป็นด่านตรวจจุดแรกนะครับ ระยะทางจากจุดนี้ไปยังจุดสูงสุดแดนสยาม คือจุดด้านบนสุดนะครับ ระยะทางประมาณ 38.2 กิโลเมตรนะครับ จริงๆ แล้วถ้าตาม GPS เนี่ยใช้เวลาประมาณ 40 กว่านาทีนะครับ แต่ว่าในส่วนของคลิปตัวนี้ผมจะพยายามบีบให้เหลือเวลาน้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้คนที่ยังไม่เคยเดินทางไปนะครับ จะได้เดินทางไปกันอย่าง ได้เห็นเส้นทางไปอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ได้รู้ว่ามันมีความลาดชันหรือการเดินทางที่ยากง่ายแค่ไหนนะครับ จากการเดินทางโดยรวมนะครับ ผมขอพูดถึงในส่วนของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ก่อนนะครับ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ตั้งอยู่ในอำเภอจอมทองนะครับ จุดสูงสุดของดอยอินทนนท์เนี่ยมีความสูง 2,565 เมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเล ซึ่งเส้นทางโดยรวมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเส้นทางที่ ลัดเลาะคดเคี้ยวนะครับ ขึ้นไปตามเส้นทาง ไต่ระดับความสูงไปเรื่อยๆนะครับ จากที่เห็นในคลิปตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เข้ามาในส่วนของ ด้านในอุทยานแล้วนะครับ ซึ่ง เส้นทางก็จะเป็นความลาดชันนะในตอนแรกในส่วนแรกนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ จะเป็นการขับขี่ไต่ระดับความสูงไปเรื่อยๆนะครับ โดยระหว่างเส้นทางจากจุดนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของน้ำตกนะครับ2ที่ด้วยกันนะครับ น้ำตกวชิรธานนะครับ แล้วก็น้ำตก สิริธานนะครับ ที่สามารถ ให้เดินทางไป รับชมได้นะครับ แล้วก็มีส่วนของ ผาดอกเสี้ยวนะครับ ซึ่งในส่วนทริปครั้งนี้ที่ผมไปเนี่ย ผมไม่ได้แวะไปดูนะครับ เนื่องจากว่า เวลามันค่อนข้างจำกัดนะครับ ตามเส้นทางที่เราเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่า ความลาดชันจริงๆมันไม่ได้สูงไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ เป็นการไต่ระดับไป เรื่อยๆก่อนนะครับ ตรงนี้จะไม่ค่อยชันนะครับ จะไปชันเอาตอนท้ายๆหลังจากที่เราผ่าน ในส่วนของด่านตรวจจุดที่2ไปแล้วนะครับ วันที่เราเห็นในคลิปวันนี้นะครับ เป็นวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ 2563 นะครับ ซึ่ง เป็นวันหยุดช่วงเทศกาลพอดี เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามีรถสัญจรค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ เส้นทางเนี่ย โดยรวมแล้วคือการจริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นความเร็วของวิดีโอตัวจริงๆเนี่ยนะครับ จะไม่ได้ขับเร็วขนาดนี้นะครับ ก็ ถือว่าเวลาเราไต่เขาขึ้นเนินเขาเนี่ย เราต้องใช้ความเร็วที่ไม่สูงมากนะครับ เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของพูดถึงการขับขี่ด้วยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ เท่าที่พบเห็นในพื้นที่นะครับ ผมพบเห็นมอเตอร์ไซค์เกือบทุกยี่ห้อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นเล็กอย่าง 125 ซีซี หรือ 110 ซีซี ก็สามารถเดินทางขึ้นได้นะครับ การเดินทางไม่ใช่ เรื่องอะไรที่น่ากังวลนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ก็ ถือว่าเป็นการ แนะนำเส้นทางแล้วกันนะครับ ให้ทุกคนได้ ชมนะครับว่ามีความสวยงามแค่ไหนนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเดินทางมันยากง่ายอย่างไรนะครับ พูดถึงเทคนิคการขับขี่ Forza นะครับใน หรือว่ารถสกูตเตอร์ นะครับ big scooter นะครับขึ้นเขานะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เนื่องจากว่าในคลิปที่เราเห็นนี้นะครับ ผมจะมีคนซ้อนด้วยนะครับ มีกล่องท้ายด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นการขับขี่เนี่ยก็ถือว่าบรรทุกสัมภาระหนักพอสมควร น้ำหนักที่บรรทุกเนี่ย ตัวรถแล้วก็ตัวรถก็200กิโลแล้วนะครับ ส่วนคนที่ขับขี่เองหรือว่าสัมภาระเองเนี่ยรวมๆ200กิโลเช่นกันนะครับ ก็รวมๆแล้วไม่ต่ำกว่า400ถึง500กิโลนะครับ ถือว่าการขับขี่เนี่ยเราเองถ้าเป็นสกูตเตอร์นะครับ เราก็ควรพยายามที่จะ รอบนะครับ ให้มันสูงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวแผ่นคลัตช์นะครับ หลุดจากไอตัวรับนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้รอบต่ำเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงเนี่ย คลัตช์มันจะมีอาการจับหน้าคลัตช์นะครับ หน้าคลัตช์จะเกิดความร้อนสะสมนะครับ เพราะฉะนั้นการขับขี่เนี่ยควรเลี้ยงรอบให้สูงไปเลยเพื่อให้มันจับสัมผัส หน้านะครับ แล้วก็สามารถทำงานได้ตามปกติ นะครับ เส้นทางพอเราเดินทางเข้าไปแล้วนะครับ จะเริ่มมี สัมผัสได้เลยนะครับ ถึงอากาศที่เย็นขึ้นนะครับ ในการขับขี่เข้าไป ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ บรรยากาศดีมากนะครับ แล้วก็สถานที่พักเนี่ยนะครับ ก็ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ดงสนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ไปนะครับ ในส่วนของคลิปตัวนี้ ผมจะ ยิงตรงไปที่จุดสูงสุดแดนสยามเลยนะครับ ก็จะพาไปให้ดูเลยนะครับ ว่าจุดด้านบนสุดเนี่ย จากจุดทางเข้าอุทยานจุดที่1เนี่ย เส้นทางเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีป้ายน้ำตกวชิรธารนะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้ำตกสิริธานนะครับ แล้วก็ผาดอกเสี้ยวนะครับ พูดถึงความลาดชันนะครับของตัวเส้นทางเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าทริปครั้งนี้ผมไป สองที่ด้วยกันนะครับ คือดอยอินทนนท์นะครับ กับดอยสุเทพนะครับ ผมขอพูดได้เลยว่าดอยสุเทพมีความลาดชันกว่า แม้ว่าระดับความสูงจะต่ำกว่านะครับ ระดับความสูงระดับน้ำทะเลนะครับ จะต่ำกว่า แต่ว่าดอยสุเทพมีความลาดชันกว่านะครับ เส้นทาง เนื่องจากว่าด้วยความที่พื้นที่มันจำกัดนะครับ หรือว่าถ้าใครเคยไป อย่างภูทับเบิกนะครับ ภูทับเบิกจะชันกว่านะครับ ในส่วนของจุดนี้ แต่ว่าคือเนื่องจากว่าถนนค่อนข้าง กว้างนะครับ แล้วก็เป็นระยะทางในการไต่เนี่ย เป็นโค้งใหญ่โค้งยาว แล้วก็เป็นเนินระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าขับรถเนี่ยก็ควรมีการฝึกทักษะนิดนึงนะครับ ในส่วนของรถยนต์นะครับ เพราะว่าบางทีเวลาเรามาในสถานการณ์ที่รถมันติด นะครับ ตรงนี้สำคัญเลย เพราะบางทีเวลาเราขับขึ้นไปเนี่ย รถมันติดนะครับ อยู่กลางเนินนะครับ แล้วทำให้รถมันแรงตกได้นะครับ อันนี้อันตราย ก็ถ้าใครเข้ามาชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ คุยกันนะครับ หลังจากที่ เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ของการปิดทริปนะครับ ในส่วนของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ ซึ่งจากหลายๆตอนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผม จะเป็นการพักอาศัยที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ เป็นหลักนะครับ ตรงจุดกลางเต็นท์ดงสนนะครับ ทุกวัน และผมก็จะใช้วิธีการในการกระจาย ไปเที่ยวอุทยานโดยรอบนะครับ เข้าออกเข้าออกอุทยาน ดอยอินทนนท์เกือบทุกวันนะครับทุกวันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ ถือว่าไปครั้งนี้ไปทริปครั้งนี้เป็นการสร้างความคุ้นเคยนะครับในการขับขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ ก็ เลยเห็นว่าเป็นข้อมูลที่ดีอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ทุกคนมาดูกันมาแชร์กันนะครับว่าการขับขี่ในส่วนของเส้นทางที่จะขึ้นเนี่ย มันมีความสนุกแค่ไหนนะครับ มาพูดถึงตอน ขับลงกันบ้างนะครับในคลิปนี้อาจจะไม่มีขับลงก็จริงแต่ว่าเทคนิคการขับขี่ลงเนินเขานะครับ ผมได้เคยแนะนำไปแล้วตอนที่ทำในส่วนของ EP ในการขับขี่ลงเขานะครับซึ่งเทคนิคการขับขี่ลงเขาเนี่ยจริงๆแล้วเราเองควรใช้ ความเร็วที่ ต่ำนะครับในส่วนของความเร็วที่ต่ำแต่ว่าเราก็ควรเลี้ยงรอบเพื่อให้คลัตช์มันสัมผัส หน้าด้วยนะครับ แล้วก็เลี้ยงรอบให้คลัตช์ได้ทำงานนะครับไม่ต่ำกว่าประมาณ 2,000 รอบนะครับประมาณนั้นละกัน นะครับแล้วก็รักษารอบไว้แล้วก็ใช้วิธีการเทคนิคการสลับกันเบรกนะครับซ้ายทีขวาทีนะครับก็คือเบรกหน้าเบรกหลังสลับกันไปแต่ จังหวะในการกดเบรกนี้นะครับ ไม่ควรที่จะบอกว่ากดเลี้ยงเบรกแช่เบรกนานๆนะครับเนื่องจากว่าพอเราแช่เบรกนานๆเนี่ย แล้วก็ทางระยะมันชันเนี่ยมันจะทำให้เบรกไหม้นะครับ ก็ควรที่จะ ใช้เบรกเท่าที่จำเป็นนะครับแล้วก็กดจึ๊กลงไปแล้วก็ปล่อย สลับกันไปมานะครับ เทคนิคการขับขี่ลงเนินเขาก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับแม้ว่าจะสัมภาระเยอะหรือว่ามากก็ตามนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า รถค่อนข้างเยอะนะครับ บางจุดที่ผมต้องแซงผ่านเส้นทึบนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วในส่วนของ คลิปเนี่ยเป็นการเร่งเวลานะครับแต่ว่าความเป็นจริงอาจจะเป็นการขับที่ช้าพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น ผมจำเป็นต้องแซงนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นคอนเทนต์นะครับว่าการขับขี่ขึ้นไปเนี่ยระยะทางมัน เป็นยังไงนะครับไม่งั้นถ้าเกิดว่าต้องตามตลอดเนี่ย ภาพที่ได้มันจะดูลำบากนะครับ ตัวคลิปนี้บอกไว้เลยนะครับว่าเป็นการเร่งความเร็วนะครับที่ 180% นะครับเพราะฉะนั้น ความเร็วก็จะมากกว่าปกติ 1.8 เท่านะครับ สำหรับระยะเวลาช่วงเวลาที่ผมสัญจรรอบนี้นะครับก็ประมาณช่วงบ่ายนะครับประมาณบ่ายสองนะครับถ้าจำไม่ผิด กำลังขับขึ้นไปบ่ายสองนะครับหลังจากที่ผมกลับออกมาจากทริป ข้างนอกนะครับแล้วก็ กำลังจะขับขึ้นไปดูในส่วนของ จุดสูงสุดนะครับ จุดสูงสุดของดอยอินทนนท์มีอะไรบ้างนะครับถ้าพูดถึงนะครับ จุดสูงสุดบนดอยอินทนนท์ก็จะมี สถานที่ท่องเที่ยวหลักๆเลยนะครับก็คือกิ่วแม่ปานนะครับ กิ่วแม่ปานเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ ขึ้นชื่อมากนะครับ ของดอยอินทนนท์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของจุดที่เป็นจุดนัก เป็นจุด เหมือนพิพิธภัณฑ์ของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ ถัดไปนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของหอดูดาวซึ่งเขาจะไม่เปิดนะครับ ก็จะเปิดเฉพาะช่วงเวลา พิเศษที่มีกิจกรรม ให้เข้าชมดูดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กับอีกจุดหนึ่งจุดสุดท้ายนะครับจุดด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นเหมือนสถาบัน หรือเป็นศูนย์ดูดาวแล้วก็ศูนย์ในส่วนของนิวตรอนนะครับ เป็นสถาบันวิจัยนะครับนิวตรอน จากที่เห็นได้ในคลิปนะครับ ถ้าแยกไปเมื่อกี้นะครับทางแยกนะครับก็จะไปในส่วนของจุดกลางเต็นท์ดงสนนะครับทางแยกเมื่อกี้ ตอนนี้เรากำลังผ่านหน้า ขวามือนะครับที่เป็นลานนี้นะครับคือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ เส้นทางเรากำลังจะผ่านไป ด้านขวามืออีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นตลาดชาวม้งนะครับตลาด ขายของฝากนะครับ ซึ่งตรงตลาดตรงนี้ก็จะมีของฝากค่อนข้างเยอะ นะครับส่วนใหญ่จะเป็นสตรอเบอรี่เป็นหลัก นะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นได้ว่ามีสองข้างทางนะครับ ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจริงๆเขาก็ให้กางเต็นท์นะครับมันจะมีจุดกางเต็นท์อยู่แล้วก็มีบ้านพักนะครับสำหรับใครที่จะ เข้าไปพักบ้านพักนะครับก็ได้การขับขี่ก็ มาเส้นทางนี้นะครับอีกไม่ไกลแล้วนะครับก็จะถึงในส่วนของด่านตรวจจุดที่2นะครับ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จะมีด่านตรวจ2จุดด้วยกันนะครับ จุดที่1ก็คือจุดที่เราผ่านเริ่มต้นแล้วก็จุดที่2ก็คือจุดที่จะขึ้นไปยังยอดดอยอินทนนท์นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าจะไปในส่วนของยอดดอยอินทนนท์เนี่ยเราเองต้องมีตัว ticket นะครับตัวที่เป็น บัตรจ่ายค่าธรรมเนียมนะครับ ที่จ่ายตั้งแต่ด่านที่1นะครับ มาแสดงต่อด่านที่2นะครับให้เจ้าหน้าที่เข้าดูนะครับว่าเราได้จ่ายค่าธรรมเนียมมาแล้วนะครับ อาจจะเพราะว่าเนื่องจากว่าในส่วนของดอยอินทนนท์เนี่ยมันมีเส้นทางเข้าถึงได้หลายทางนะครับก็เลยมีในส่วนของชาวบ้านด้วยมีอะไรด้วยนะครับเขาก็เลยต้องมีการ ตั้งด่าน2จุด วันที่ผมไปนะครับที่ผมพบเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เครื่อง 1,200 เครื่องต่ำกว่า 1,500 ก็มีพบเห็นบ้างนะครับแต่ว่าความเป็นจริงแล้วถ้าเป็นรถยนต์เครื่องต่ำๆและถ้าทักษะไม่ดีก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะฉะนั้นคือรถยนต์เครื่องเล็กก็สามารถขึ้นได้นะครับแต่ว่าทักษะการขับขี่ของผู้ขับขี่ก็ต้องมีทักษะนิดนึงนะครับในส่วนของรถยนต์ นะครับไม่อย่างนั้นก็จะเป็นอันตรายต่อตัวผู้ขับขี่เองแล้วก็ ตัวของผู้สัญจรร่วมทางด้วยนะครับ นี่นะครับก็ทางก็เราก็จะมีการ เลี้ยวซ้ายขวาสลับกันไปมานะครับลัดเลาะไปตามเนินเขาแล้วก็ค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่มาอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับแนะนำให้มาในช่วงหน้าหนาวนะครับ ช่วง ธันวาช่วงอะไรเนี่ยกำลังดีจะเป็นโอกาสที่จะพบแม่คะนิ้งนะครับขึ้นบนยอดดอยนะครับ สูงนะครับธันวามกรา แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะมีจุดท่องเที่ยวที่สำคัญอยู่บนดอยอินทนนท์จุดหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ พระธาตุนะครับที่จะให้เข้าชมกันซึ่งมีค่าธรรมเนียมนะครับในการเข้าชม ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ด่านตรวจจุดที่2นะครับ
ขึ้นไปบนยอดดอยครับ
อ๋อได้ซื้อบัตรยังพี่ ซื้อมาแล้วเนาะ
บัตร ผมนอนเต็นท์อยู่ในนี้นานแล้วครับ
บัตรไว้ถ้า ต้นได้ขึ้นมาต่อ
ครับครับ
โอเคครับเราก็ผ่านด่านตรวจมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ทางขึ้นสู่ยอดดอยอินทนนท์นะครับ ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่เคย มานะครับผมแนะนำให้มาเลยนะครับ สวยงามมากนะครับจากหลายๆ EP ที่ผม ถ่ายให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสิริภูมิเอง ก็สวยงามมากนะครับ นี่นะครับช่วงระยะสุดท้ายนะครับของการเดินทางนะครับ จะเป็นการไต่ระดับความสูงนะครับ ซึ่งถือว่าช่วงนี้จะเป็นระยะที่ค่อนข้างกระชั้นชิดนะครับที่จะไต่ระดับความสูงไปเรื่อยๆนะครับจากระดับ 1,700 สู่ 2,000 สู่ 2,200 แล้วก็ไปจนถึงจุดในส่วนของ 2,565 เมตรนะครับ เส้นทางนี้ในส่วนของหลังจากที่ผ่านด่านที่2นะครับถือว่าจะเป็นเส้นทางที่วิวสวยงามมากนะครับ ที่สุดใน ของเส้นทางทั้งหมดที่เราเดินทางมานะครับเส้นทางนี้จะ ชันกว่าด้วยนะครับลาดชันด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าวิวสวยงามมากนะครับ สำหรับการขับขี่ Forza แรงเหลือๆเลยนะครับ สบายเลยนะครับ เรื่องของการเดินทางไม่ต้องกังวลนะครับ ขึ้นภูทับเบิก ชันกว่านะครับเพราะว่าภูทับเบิกจะเป็นลักษณะภูเขาที่แบบ ทางมันเป็นขั้นบันไดขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งมันจะแคบกว่านะครับ รัศมีความโค้งแต่ว่าในส่วนของทางดอยอินทนนท์เนี่ยจะเป็นทางระยะยาวอย่างเงี้ยแหละครับ แต่ถ้าเป็นรถอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นรถเล็กหรือรถติดกัน อาจจะทำให้แรงตกได้นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านที่จุด 2,000 กว่า เมตรแล้วนะครับขึ้นสู่หลัก 2,200 กว่าเมตรแล้วนะครับ ครับ เนี่ยครับผ่านมาแล้วนะครับจุดสูงนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นในส่วนของ พระธาตุนะครับ ดูแลโดยกองทัพอากาศนะครับ ก็เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่สวยงาม แนะนำให้ทุกคนเข้าไปรับชมกันนะครับ แต่ก็จะมีค่าธรรมเนียมนะ แล้วก็พอเลยจากในส่วนของพระธาตุมาก็ จะเป็นในส่วนของกิ่วแม่ปานนะครับ ลานจอดรถอยู่ฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกิ่วแม่ปานอยู่ซ้ายมือแล้วก็จุดด้านหน้ากิ่วแม่ปานนี่คือจุดที่ นักท่องเที่ยวทุกคนจะมาถ่ายรูปกันนะครับในส่วนของพระอาทิตย์ขึ้น เลยจากจุดนี้ไปนะครับจะเป็นจุดสุดท้ายนะครับ ที่เราจะไปยังในส่วนของ ดอยอินทนนท์แล้วนะครับก็จะเป็นจุดสูงสุดที่ผมบอกว่าจะมีจุดที่เป็นจุด ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบนยอดดอยนะครับแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์นะครับให้รับชมนะครับแล้วก็มี จุดวัดอุณหภูมินะครับ ระยะทางจากจุดเมื่อกี้ก็ประมาณสัก รู้สึกว่า10 กิโลเมตรนะครับถ้าจำไม่ผิด ไปสู่ยอดนะครับ
Never gonna stop.
ซึ่ง ปกติแล้วแม่คะนิ้งก็จะเกิดขึ้นระหว่างทางตรงบริเวณนี้นะครับ ก็สามารถหาชมได้ถ้าเกิดว่าในช่วงที่แม่คะนิ้งขึ้นนะครับ สำหรับทริปดอยอินทนนท์เนี่ยนะครับ ผมคาดว่าปีหน้า ผมอาจจะเดินทางมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าหลาย ๆ สถานที่ท่องเที่ยวบริเวณนี้ผมยังไม่ได้ไปเที่ยวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกวชิรธารน้ำตกสิริธาน หรือว่า หลาย ๆ จุดนะครับใกล้ๆอุทยานแห่งชาติใกล้ ๆ นะครับ ก็ยังไม่ได้ไปเลย นะครับ
Don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me
อุณหภูมิในคลิปนะครับณวันที่เราขับขี่นะตอนนี้อยู่ที่ 10 องศานะครับ มุมกล้องอาจจะแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ จบทริปของออบขานนะครับ กล้องผมหักนะครับอย่างที่บอกไปกล้องติดหมวกก็หักนะครับ ผมก็เลยต้องใช้ตัวติดกล้องด้านบนนะครับ มาถึงจุดสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปสุดท้าย ของการเดินทาง ไปยังนนทบุรีดอยอินทนนท์นะครับ เราก็ถือว่าเป็นการปิดท้ายด้วย การชมเส้นทางนะครับสำหรับการ ขึ้นสู่ยอดดอยอินทนนท์นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่ได้รับชมนะครับ แล้วก็ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสถึงบรรยากาศนะครับ แล้วก็การเดินทางนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็โปรดติดตามชมกันนะครับ ถึงแล้วครับ ขอบคุณครับ